ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันนะครับนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนก็คือมีทั้งการยืนยันครับทุกคนแล้วก็การนำเสนอการคาดการณ์นั่นเองนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามีข้อมูลข่าวสารทุกคนอย่างไรกันบ้างนะครับเป็นใครกันบ้างแล้วก็หน้าตาทุกคนเป็นใครกันบ้างทางการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับก็คือเข้าเกมมาคนเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเราจะเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ login bonus นะครับว่าจะเป็นเงิน จี พี ทุกคนแล้วก็ eFootball Coin นะครับก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงแคมเปญของ Startup Campaign นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับรวมจะเป็นไอเทมต่างๆเงิน จี พี และก็ eFootball Coin นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนเรามาดูที่ทางฝั่งของแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็คือมีทั้ง แพ็คนะผมผมทำการคาดการณ์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะทำการพูดถึงนักเตะของ Player of the Week นั่นเองนะครับสำหรับ Player of the Week แพ็คปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คที่จะหมดอายุไปนะครับก็คือมีคลียัน เอ็มบัปเป้ทุกคนจอปาลินยาและก็บาสโตนี่นะครับที่จะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับ และนี่ก็คือเงานักเตะที่มีการยืนยันมาทุกคนอันแรกนะครับเป็นเงาของแบ็คขวานะครับ เงาที่สองเป็นเงา Player Skill ของ First Time Shot ครับทุกคนแล้วก็มี อีกหนึ่งเงาคือเป็น Player Skill ของ Finishing นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นการยืนยันจากตัวเกมและคนมีการยืนยันมาทั้งหมดสามเงาเลยด้วยกันนั่นเองนะครับและเมื่อผมหาข้อมูลนะครับทุกคนสำหรับสามเงานี้นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเงาแรกก็คือทางฝั่งของโดมินิกโซบอสไลน์คนตำแหน่งของแบ็คขวาจากสีเสื้อลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ คนที่สองเป็นอาดากูแลจากเรอัลมาดริดคนที่สามนะครับผมเป็นเจาเนเวสนะครับผมจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเองนะครับก็จะนำทัพโดยสามคนนี้นะครับแล้วก็อีกแปดคนที่เหลือเราต้องไปลุ้นเลยกันนะครับว่าจะเป็นใครกันบ้างนะครับที่จะมาพร้อมกับสามคนนี้นะครับ ก็ระหว่างนี้เรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่คือการคาดการณ์ของ Best Legend เอ เอ นะครับก็ให้ข้อมูลการคาดการณ์มาคร่าวๆทุกคนทั้งหมดสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดย โดมินิกสบอสไลน์ทุกคนเจ้าเนเวสนะครับผมแล้วก็มีนักเตะกองหน้าตัวใหม่ของดอร์ทมุนด์นะครับมี อ่าเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดนะครับคนนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นอาดากูแลนะครับมีเอนโซฟรานเดสครับทุกคนแล้วก็มีลูก้าโมดริชนะทุกคนแจ็คกรีลิชด้วยนะคนก็เล็งใครบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการยืนยันนักเตะแล้วก็ คาดการณ์คร่าวๆนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าเล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่ก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับอันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับทุกคนมาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.